The Face Shop Yehwadam Heaven Grade Gingseng Rejuvenating Toner สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะในช่อง Nana BeYOUtiful ค่ะวันนี้พี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของโทนเนอร์ค่ะที่ช่วยในเรื่องของการปรับสภาพผิวนะคะรวมถึงลดความหย่อนคล้อยแล้วก็ดูแลเรื่องริ้วรอยของผิวด้วยค่ะนั่นก็คือตัวที่พี่ได้เกริ่นไปในข้างต้นนะคะนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะเป็นโทนเนอร์ของ The Face Shop Yehwadam ซึ่งเป็นลายนะคะ Heaven Grade นั่นเองก่อนไปดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะถ้าชอบแล้วค่อยกด Subscribe ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดกันเลย ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักที่มาของ Line Heaven Grade นะคะของ The Face Shop Yehwadam ตัวนี้กันเลยค่ะเขาบอกเลยว่า Heaven Grade ก็หมายถึงว่าเป็นที่มาของสถานที่นะคะที่ใช้ในการปลูกค่ะที่เป็นสารสกัดนะคะจากสมุนไพรเขาเรียกได้ว่าเป็นสวงสวรรค์ของสมุนไพรนั่นเองค่ะประกอบด้วยอะไรกันบ้างนั่นก็คือดินดีนะคะน้ำดีแล้วก็อากาศดีค่ะแล้วก็คัดสรรนะคะพืชพันธุ์ที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการดูแลผิวขั้นสุดนะคะมารวมอยู่ในลายของ Heaven Grade ของ The Face Shop ตัวนี้ ด้วยคุณสมบัติจุดเด่นในเรื่องของการเป็นผลิตภัณฑ์โทนเนอร์ที่นอกจากช่วยปรับสภาพผิวแล้วยังช่วยดูแลในเรื่องของริ้วรอยแล้วก็ความหย่อนคล้อยของสาวๆที่มีอายุ 30 up ด้วยค่ะสารสกัดหลักๆตัวแรกนั่นก็คือโบตันที่ช่วยในเรื่องของการต่อต้านเรื่องริ้วรอยค่ะคาโนล่าที่มีสารต้านอนุมูลอิสระหรือสารต้านแก่นั่นเองค่ะแล้วก็ผงทองคำที่ช่วยให้ผิวมีความกระจ่างใสและที่สำคัญตัวนี้มีความเข้มข้นมากกว่าสูตรเดิมมากขึ้นถึง 2 เท่า และอีกหนึ่งสารสกัดสำคัญนะคะที่มีเพียงแค่ 1% ในเกาหลีนั่นก็คือโสมแดงชั้น First Class นั่นเองค่ะซึ่งตัวนี้นะจะเป็นตัวที่มีสารสำคัญนั่นก็คือซาโปนินนะคะที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวค่ะซึ่งตัวนี้นะจะต้องค้นคว้าหานะคะโสมพันธุ์ที่ดีที่สุดซึ่งมีอายุ 6 ปีขึ้นไปเท่านั้นและยังไม่หมดนะคะยังประกอบด้วยเห็ดป่าสนธรรมชาติที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปนะคะที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอีกด้วย และสุดท้ายคือสารสกัดจากอีพิมีเดียมแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งค่ะที่ช่วยกระตุ้นการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวใหม่ด้วยนะคะและนี่คือทั้งหมดของพืชสมุนไพรนะคะที่ทางแบรนด์ค่ะได้คัดสรรมาเพื่อสกัดเอาสารสำคัญที่ดีที่สุดเพื่อมาบำรุงผิวให้กับคุณ เอาละค่ะพอเราทราบถึงที่มาของนะคะพืชสมุนไพรที่สกัดมารวมกันค่ะอยู่ในเจ้าโทนเนอร์ตัวนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันเลยนะคะตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นลายนะคะที่มีความชุ่มชื้นปานกลางกำลังดีนะคะไม่ได้มากแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปค่ะสามารถใช้ได้นะคะสำหรับสาวๆที่อายุ 30 up ที่กำลังจะเริ่มมีปัญหาเรื่องริ้วรอยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกพี่บีบ1ปั๊มเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยมาถึงทั้งแขนแล้วนั่นหมายถึงว่า1ปั๊มนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งหน้าเลยนะคะ ขั้นตอนการใช้ก็ง่ายๆค่ะ เพียงแค่คุณล้างหน้าเสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นขั้นตอนต่อไปเพื่อปรับสภาพผิวนะคะ เติมเต็มให้ความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องริ้วรอย แล้วก็ช่วยให้ผิวที่มีความหย่อนคล้อยนั้นดูกระชับมากยิ่งขึ้น ในส่วนตัวของพี่นะคะ อย่างที่ได้บอกไปเลยค่ะ เจ้าลาย Heaven Grade ตัวนี้จะเป็นลายที่มีความชุ่มชื้นนะคะ อยู่ในระดับกลางนั่นก็คือถ้าเป็นขวดสีทองนะคะ ที่เป็นรุ่น Rejuvenating Radiance เนี่ยตัวนั้นจะเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวธรรมดาถึงผิวมันนะคะ ที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องริ้วรอย ตัวนี้ก็คืออายุ 30 อัพที่เพิ่งเริ่มมีปัญหาเรื่องริ้วรอย แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องผิวแห้งนะคะ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นสีม่วงเข้มนะคะ รุ่นนั้นเป็นรุ่นที่พี่ชอบที่สุดเพราะว่าเหมาะกับ 35 อัพที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยแล้วนะคะ โดยส่วนตัวตัวนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคนะคะ ในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นพี่ให้ประมาณ 8 เต็ม 10 ก็ถือว่าเป็นโทนเนอร์นะคะที่นอกจากจะเป็นการปรับสภาพผิวเตรียมการรับสารบำรุงในขั้นตอนต่อไปได้อย่างดีแล้วนะคะ ก็ยังเป็นตัวที่เติมเต็มให้ความชุ่มชื้นนะคะ โดยรวมนะคะ คะแนนตัวนี้พี่ให้ 8 เต็ม 10 เลยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะคะ เป็นลายที่พี่ใช้แล้วค่อนข้างโอเค พี่ชอบผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ The Face Shop เนี่ยแล้วก็หลายๆรายมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากลิ่นนี้ค่อนข้างมีความหอม แล้วก็ไม่ได้มีความเป็นสมุนไพรหรือโสมอยู่เลย อันนี้ก็ต้องเป็นความชอบของแต่ละคนในส่วนตัวนะคะ แล้วก็เน้นย้ำว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องริ้วรอยอีกด้วย แล้วก็เสริมนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้เนื่องจากว่าเขาเป็นโทนเนอร์ที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคนที่เป็นผิวแห้งหรือมีปัญหาเรื่องริ้วรอย สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลย เพราะว่าเขาสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ ไม่เหนอะหนะไม่ต้องรอนะคะ ทิ้งให้นานเกินไปก็ซึมแล้ว ก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของเซรั่มต่อไปได้เลย ก็ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ลายไหนของ The Face Shop Yehwadam แล้วชอบกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ แล้วก็ก่อนจากกันก็เน้นย้ำว่าต้องขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนแล้ว ทดสอบอาการแพ้ก่อนการใช้ทุกครั้งด้วยค่ะ และก่อนจากกันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านในการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ พบกันทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา 9 โมงตรงค่ะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ